สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู อยากกินน้ำพริกปลาดุกค่ะ เราจะมาล้างปลาดุกกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ล้างปลาดุกเอาเมือกออกให้สะอาดสะอาดก่อนนะคะ เอาเกลือคลุกเคล้ากับปลาดุกลงไป ค่ะ ได้ปลาสะอาดแล้วเราก็จะมาต้มกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาต้มปลากันค่ะเพื่อนๆ ปลาที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ปลาดุกเราจะตัวใหญ่นิดนึงค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ต้มปลาต้มเขาเรียกต้มหม้อน้ำปลาร้า ปลาร้าที่เราต้มไว้แบบไม่เข้มข้นนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปทีทัพพีเลยค่ะ แล้วเราก็ต้มจนสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาดุก ต้ม ปลาร้าจะทำเมนู น้ำพริกปลาดุกค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือภาษาอีสานเรียกว่า ป่น ปลาดุกค่ะ เราจะมาคั่วพริก ตำน้ำพริก ปลาดุกค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยนึง จะได้นิ่มๆนะคะ ถ้าเอาน้ำใส่พริกที่คั่วพริกกระหอมกระเทียมที่คั่วนี่ค่ะ เขาจะตำได้ละเอียดง่ายมากขึ้นค่ะ พริกเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะมาโขลกกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เทใส่ครก โขลกกันเลยค่ะ ลงครกแบบนี้เลยนะคะ เรามาโขลกพริกให้ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โขลกพริกตอนร้อนๆจะละเอียดดีกว่าที่ปล่อยให้เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะร้อนระอุเลยค่ะ แล้วเราจะไม่แกะเนื้อปลาดุกนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาแต่เนื้อปลาดุกแบบนี้นะ ค่ะ บีบีบี เราก็แกะปลาเสร็จแล้ว เราก็มาตำโขลกปลาให้ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เนื้อปลาดุกเราเมื่อตอนโขลกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วดูก้างด้วยนะคะ เราจะเติมพริกป่นเพิ่มนิด2ช้อนค่ะเพื่อนๆพริกมันเป็นพริกสวนมันเขียวก็จริงแต่มันเป็นพริกสวนค่ะ ผงนัว น้ำปลานะคะ เติมด้วยน้ำปลาร้าค่ะที่เราต้มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกเราค่ะ น้ำพริกเรา หรือภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า ป่น ปลาดุกค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ น้ำปลาร้าเราใส่น้ำต้มสุกไปแล้วนะคะเราก็เลยไม่นี่ เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ นี่ค่ะอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนู น้ำพริก ปลาดุก สูตรอีสานค่ะหรือภาษาอีสานเรียกป่นปลาดุกค่ะนี่ค่ะสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเราจะโรยด้วยผักค่ะ ผักเราก็มีอะไรก็โรยไปได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแต่เพื่อนชอบเลยค่ะ นี่ค่ะผักเราค่ะ สุภาพรมีต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ น่าทานไหมคะ ป่นปลาดุก ป่น ภาษาอีสานเรียกป่นปลาดุก หรือน้ำพริกปลาดุก สุภาพรอยากกินค่ะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ใส่ปลาร้าเนาะ สูตรอีสานค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ป่นปลาดุกเราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราไปทานข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เราจะทานถ้วยน้อยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ป่นปลาดุกเราค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ป่นปลาดุกเราเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทานข้าวกับสุภาพรนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สุภาพรจะปักสูตรอาหารอีสาน ป่นปลาดุก หรือน้ำพริกปลาดุกไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ